สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ทิดยาวบ่าวอีสานพามาเบิ่งหญ้าที่ปลูกไว้ครับ เนเปียท้ายเขื่อนครับผม แค่หัวตะปลูก 3 อาทิตย์ได้ครับพี่น้อง เนเปียท้ายเขื่อน ส่วนอันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล มีอยู่ประมาณสี่ข้อง <laughs> มีพันธุ์เท่านี้นะครับ เอาเตรียมไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อ เอาปุ๋ยมาหยอดหน่อยหนึ่ง เบิ่งเอาโลดครับผมพี่น้อง เอา ส่วนอันนี้พี่น้อง เป็นหญ้าเนเปีย อยู่แปลงเดียวมีอยู่สามพันธุ์ <laughs> เนเปีย ระยะปลูกใช้เวลา 3 อาทิตย์ท่อกันครับผม เบิ่งเอาโลด เนเปียอยากขึ้นช้ากว่าหมู่ในบรรดาหญ้า พันธุ์หญ้านะครับ เนเปียท้ายเขื่อน ที่ให้พี่น้องเบิ่งงวดที่แล้ว ที่ผ่านมานะ ติดเร็วครับ แตกกอเร็ว ส่วนหญ้าหวาน อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลนี่ ก็บ่ทันได้แตกกอ แต่ก็กำลังเริ่มนะ ติด มีเปอร์เซ็นต์ว่าสิงามนะครับ ส่วนเนเปียธรรมดาเนี่ย เนเปียก็นรกจักรพรรดิอิหยังนี่แหละ บักป่องยาวๆ ล่ะพี่น้อง นานขึ้น นานขึ้น เนี่ย หัวแต่สิได้ส่ำนี้นะครับ เขาไปฮอดทีบฮอดแดนแล้ว แต่ว่าก็ถ้าถือว่า 100 เปอร์เซ็นต์ การเจริญเติบโต การปลูกติดไหมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งจั่งใดก็คือทรงว่าสิเป็นตายังอยู่ดอก คันหญ้าบ่ท่วมก่อน <laughs> บางช่วงบางหันบอกว่าหญ้าบ่อึดบ่อยาก <laughs> ไปเอานำหัวไฮ่ปลายนาได้ว่าซั่น บัดทีนี้เพิ่นแปลงข้างเคียงพวกนั้นเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าครับ บ่กล้าเสี่ยงเอามาให้ตั๊กแตนกินนะครับ พอดีหญ้าของทิดยาวก็สิพอดีตัดให้มันกินพอดีนะครับ ลงโตพอดีเลย <laughs> พี่น้องนะครับ ถ้าบ่เตรียมการไว้แบบนี้พี่น้อง อนาคตเฮาสิบ่มีหญ้าให้ตั๊กแตนเลย ซึ่ง ณ ตอนนี้พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง เฮียนเลาะอ้อมแอ้ม เขาเจ้าเลี้ยงกันว่าซั่น ญาติหญ้ากันละจักหน่อย ถ้าดีตกหน้าแล้งมาครับผม สิบ่มีหญ้าให้ตั๊กแตนเลย ถ้าเฮาบ่ปลูกไว้จั่งซี้นะครับ มันเนเปียท้ายเขื่อนนี่ ให้ผลผลิตได้เร็วขึ้นนะครับ ทิดยาวก็เลยเลือก 10 กว่าข้องนี่ ทิดยาวก็สิขยายพันธุ์ออกไปก็สิได้หลายเติบอยู่นะครับ ถือว่าเตรียมการไว้หลายเติบอยู่ครับผม ประมาณไร่เศษๆ นะครับ หลังจากรุ่นนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ตัดเอาไปให้ตั๊กแตนกินก็สิเอาท่อนกกมันนี่แหละ ไปปลูกหม่องเกี่ยวข้าว หม่องดำข้าวใส่นะครับ ตอนนี้มีข้าวอยู่ อยู่พู้นล่ะพี่น้อง อยู่ช่วงพู้นล่ะ ทิดยาวก็ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็สิไถเอาหญ้ารุ่นนี้ล่ะนี่ไปปลูกไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ อนาคตคิดว่าถ้าคนยังเลี้ยงตั๊กแตนอยู่เนี่ย หญ้าได้ขายแท้แน่นอนนะครับ ทิดยาวก็คิดว่าสิขยายออกให้มันพอได้รับจ็อบ <laughs> ได้ขายให้พี่ให้น้องตั๊ว ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หญ้าหวานอิสราเอล เนเปียท้ายเขื่อน เนเปียธรรมดา นรกจักรพรรดิ แล้วก็เนเปียแคระ มีครับ มีฮาลาฟัตบราซิลก็มีคือกัน พู้น หญ้าท่วมหมดแล้วครับอยู่พุ้น <laughs> ทิดยาวหลกบ่ไหวนะครับ เอาเครื่องตัดหญ้ามาก็บ่ไหว มื้อนี้ก็สิเอาขี้ตั๊กแตนมาย้ายใส่หม่องใดมันบ่งามครับผม แล้วก็สิเกี่ยวเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนคอกที่เหลืออยู่คอกหนึ่ง กำลังรองเอาไข่อยู่ครับผม เพื่อที่สิเอาใส่คอกมันนั่นล่ะ แล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็สิมาเอาตั๊กแตนนำอีกโลหนึ่งนะครับ ก็สิเหลืออยู่บ่หลาย ก็สิได้รองไข่อีกรอบสุดท้าย แล้วก็สิจับตัวออกขาย ก็สิได้พักอีกจักเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์พุ้นล่ะพี่น้อง อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จั่งสิได้หาหญ้าอีก เพราะว่าช่วงตัวอ่อนมันนี่ทิดยาวสิเอาแต่ใบกล้วยนะครับ สิเอาแต่ใบกล้วยให้มันประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ย ก็สิมีเวลาพักผ่อนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะ มารีวิวแปลงหญ้างามๆ สู่พี่น้องเบิ่งนะครับ สุดยอด <laughs> ครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ